นั่งได้เท่ากับได้ยังไงก่อน มันไม่ได้ อ้าวได้อยู่ ไม่ได้ แล้วเราก็ดูหนังกลางแปลงไปด้วยฮะ พี่ดูหนังให้สนุกนะฮะ หนูมานั่งกับพี่ไหม ไม่ดูน้ำหนักตัวเอง ขึ้นรถด้วยกันไหม เอาไหม แต่น้องเซฮัลโหลทักทายนะฮะพี่ขึ้นรถไหม นี่นะชีวิตที่ไม่เคยมีในวัยเด็ก นะฮะ รถเขาจะพังไหมเด็กมองตา เด็กงงเด็กงง ว่าติดกี่รอบฮะ ขอพักกินอันนี้ก่อนขอพักกินอันนี้ก่อน เดี๋ยวผมสามารถนั่งได้ไหมเนี่ยไอตัว
ได้ครับ
ได้เหรอน้ำหนักได้ไหม
ได้ครับ
นี่ไงเขานั่ง
อาจารย์ลองหมุนไหมอาจารย์ลองหมุน
โอเค ตั้งแต่เห็นเจ๊คนนี้แล้วผมน่าจะได้
อาจารย์หมุนเลยครับ
หมุนเลยนะ
ครับ หมุนแบบนี้ นี่
นี่ฝีมือ
อาจารย์ยกหน่อยอาจารย์ยกหน่อยโอเค อาจารย์ดึงขึ้นเลย ดึงช้าๆเฮ้ย
โอเคเอาขึ้นเลย เฮ้ยมันจะหัก ขึ้นมาดีกว่า
ตัวนี้นั่งได้ครับ
นั่งได้ไหม
ครับ แต่ตัวนี้นั่งไม่ได้
ไม่ได้ แล้วต้องเอาขาไว้บนนี้เหรอ
แล้วแต่ครับ จะไว้ก็ได้
มา
มีบัตรขึ้นเลยครับ
ได้ไหมสไปเดอร์แมนแล้วหนึ่ง ฮะ อุลตร้าแมนเหรอ ถ่ายรูปนิ่งให้หน่อยอะ ถ่ายรูปนิ่งให้หน่อย ถ่ายภาพนิ่งระวังนะมันจะไปแล้วนะไม่หนูต้องขึ้นไว้นะมันจะไปแล้วแล้วเดี๋ยวหนูจะล้มนะมันจะดึกยักดึกยักนะ ถ่ายภาพนิ่งหน่อย
เอาเห็นตีนได้ไหม
ฮะ
เห็นเท้าได้ไหม
โอ้ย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  โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ถ่ายได้ไหมถ่ายวิดีโอดิถ่ายวิดีโอ ตอนเป็นเด็กกลัวมาก มันจะหักไหม พี่หนู100 โลนะ ถ่ายวิดีโอไหม มาหมุน เรามันเป็นเด็ก
เอาใหม่
มานับด้วย
2 3
มาหมุนแล้วหนึ่งนะฮะ ย้อนวัย เป็นเด็กนะฮะย้อนวัย งานวัดเอา มา ความงานวัดนะน้องนะ <laughs> มาหมุนแล้วหนึ่งนะฮะ ซูเปอร์แมน <laughs> มีความสุข <laughs> มาฮะ จะหักไหมอะ100 โลนะ <laughs> ความฝันในวัยเด็กคือครั้งหนึ่งอยากขี่ม้าหมุนนะฮะแล้วก็ได้ขี่จึงมาก ถ่ายภาพนิ่งถ่ายภาพนิ่ง เดี๋ยวไปลงใน <laughs> มีคนคอมเมนต์ว่าไงบ้าง
หงายหลังโอน200
<laughs> เอาอะไรมาหงายหลังสภาพ <laughs> ตัวออกจะเล็กขนาดนี้ นะฮะ ตัวเล็กขนาดนี้เอาอะไรมาหงายหลังก่อน ได้ไหม ถ่ายรูปไม่ได้เหรอทำไมไม่ได้อะ จึงมาก <laughs> สนุก ความฝันในวัยเด็กคือการได้ขี่ม้าหมุนนะฮะ ฟิลม้าหมุน แม่หนูกลัว <laughs> แม่เอาหนูลงหน่อย โอ้โห
ได้อาจารย์ ถือตลอดเลย
ไหน
มองกล้อง ให้เขามองกล้องแล้วค่อยถ่ายเข้าใหม่
ต้องมองกล้องไปอยู่ไกลๆดิลูก ไปแล้วเขารอต่อแถวกันเต็มเลยเนี่ย หนูขึ้นไหม รอก่อนนะลูก <laughs> ได้ปะได้ ลาทุกคนทุกท่านไปแล้วกันนะฮะ